<laughs> เห็น
ไม่ได้กินอะไรไม่ได้เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่ง
ไม่ต่างกันวะเรามันหาโอกาสฆ่ายาก
เอ้าไปแล้ว
เขาได้คิวคนเดียวบักแตม
กูว่าเด็กเขาอยู่ว่า
โอ้ตายแล้ว
ตามเพื่อนจะโกรธกันนะเพื่อน
เอาเลย
ไผคือเปล่า
คือตายคนแรกแท้เลย
นะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวจะบอกทุกอย่างให้
หวานหมูฆาตกรเลยมองนี่
กูสมไฟเอง
ไปขาน้ำขาน้
ใครดับไฟ
มันกิน
ที่โดนบักแตมเริ่มสู
ออกเลยบอก ให้ออก
กูยังชอบเลย
เด้ง
ออกไงเหรอ
สูกูเด้ง
เอาเด้งวะเราจะออก
มึงกูเด้งกูเด้ง
ไม่หรอ
เออเขาเด้งเขาเด้ง
โอ้ย
ตายบ่
ฆาตกรมาไล่
มันเป็นเกมแต้มเอง
ฆาตกรแม่ง
แม่งฆาตกรมันแหงว่ะฆาตกรมันแหงว่ะ
มาดูนี่ มาดูนี่ หยุดเนาะ มาดูนี่
จังว่าใดล่ะ
เย็นเลยเพื่อน อ่ะได้ชี้ว่าของเฮาอยู่ ลอย
นั่นว่า
เหี้ยแห้งไอ้เหี้ยเอ้ย
สีแดง
กูยืนเฮ็ดทากอยู่แม่งขากูอะ
ฆาตกร double kill
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังเฮ็ดทากอยู่แม่งยางมาสองตัวพร้อมกันเลย อิหยังล่ะ
เขาเอิ่นว่าหูใจกันเขาพ่อหนาเขาเอิ่นว่าหูใจกัน
เกิน
เป็นอยู่บ่ ได้เป็นอยู่บ่
อยู่อ่ะ
นี่
ก็มาดิวะ
หาคนแรกใช่แล้ว
ก็มาดิวะก็มาดิวะ
เฮ้ยงงนี่ใครวะ
อย่า
เสร็จแล้วยังเสร็จแล้วยัง
เอา
จบแล้วเมื่อกี้อะ
ไม่เฮ็ดไฟใช่ไหมหัวหน้าไปใส่ละ
มึงแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยหนาวปิดละ ปิดลมแป๊บ
อุ้ยชื่อตัวมาแต้มด้วยสู
บักแต้มสู
เอา
เพื่อนรอเดี๋ยวรอเราด้วย
หัวหลอนเบาๆมาถ้ามึงฆ่ากู
สู
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
ไม่เห็นจบเออ
อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกห้องไฟเมื่อกี้ห้องยางว่าเจอ
อยู่กับศพ
บักบอยบักบอย
เอ้า
สีแดงสีแดง
อะไร
เอ้าสีแดงจัง
บอยมันเป็นใช่ไหมบอกกูมา
โอ้เพิ่งมาเจอเมื่อกี้เอาเพิ่งมาเจอก่อนสีดำแป๊บเดียว เพิ่งมาเจอก่อนสีดำแป๊บเดียว
กูอยู่ห้องไฟ ดิกูอยู่ข้างในห้องไฟอ่ะ
หัวสีน้ำตาล
เอ้ยสีม่วงมาหอดก่อนแต่กูมาหอด
กูเพิ่งมาก่อน
บอยมึงทำอะไร
กำลังยางมาแต่เหตุทากฝั่งบนบนขวา
สีน้ำตาลยืนอยู่ซื่อ
กูไปเฮ็ดไฟคือกัน
อีดี
ขอโทษเพื่อน
คนเราอ่ะมันมีขาขึ้นขาลง
พี่ริ้วขาบอก
กูบ่ได้ฆ่ากูขอโทษที่ฆ่ามันตานั่น
ขอโทษด้วยนะตายฟรี
เห็นไหมสีน้ำตาล
ไปไป
ผมลูกครั้งเดียวผ่านครับน้อง
เวท เนี่ย
โอ้โห
ฮะยังนะ
ให้กูไปเทรนเนี่ย
โอเคโอเคมึงอยู่ไหน
มึงอยู่ใส่เนี่ย
กูอยู่ห้อง emergency
รูดบัตร
ระวังสีน้ำตาล
รูดบัตรเนี่ยอยู่
ไอ้ปนะ
สีฟ้า
มึงไปยืน
ไปยืนมาทำไมทำอะไรกันตรงนี้
ตาย
สีฟ้า
เพื่อนเชื่อใจเราดี
ข้าไปด้วยกันมาเบิ่งโซโป
เราไม่ได้เป็นโล ไปเพื่อนไปดับแบบนี้เราต้องอยู่ใกล้ๆกันวิ่งช้าๆวิ่งช้า
สีน้ำตาลเขาบอกเลย
เอาไปสอบให้กัน
มาสอนไฟมาสอนไฟเมื่อ
สอบไฟเนี่ย
ๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอด้วย
ก่อน
รอด้วยรอด้วย
ตรงนี้นี่สีแดงแลลงมาสีแดงแลลงมา
กูว่าแล้วบักนอด
เห็นไหมสี
สวย
กูว่าแล้วบักนอด
สวยครับ
ตายจริงด้วย
สวยครับ
มันขาบักแต้มแล้วมันก็
น้ำตาล
อยู่ต้นอยู่ต้น
เอ้า
ไอ้เหี้ย
พูดน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใจเย็นๆเดินแต้ม
กูเหมือนหัวหน้าฟัง
เออกูนึกว่าคนแคสเกมอะ
หัวหน้ามึงเคยคุยโทรศัพท์
ตายแล้ว
เพื่อนถ้าไม่อยากตายอยู่ด้วยกันว่ะเพื่อน
มันคือเกมเพื่อนมันคือเกมเดี๋ยวไปซีเรียส
เอาละ
เฮ้ยอันนี้ทำจังเลยเนาะมันมึงกูทำไม่เป็นอ่ะที่มันอยู่ห้องนี้รู้มั้ยกูแน่
อย่าหาดาวไปเห็นว่าดาวอยู่ไหนวะ
หัวหน้าบ๊ายบาย
มึงสีขาวสีขาวทำไงวะ
หาดาวไปเจอเลย
มึง
หัวหน้าบ๊ายบายเราขอโทษ
อ๋อตามมัน
เจ็บคอไม่บอกร้ายก็ได้
เดี๋ยวต้องท
เฮ้ยมีคนตายว่ะ
มึงมินิไวไฟทำไง
ตายอยู่ไส
บ่ฮู้บ่ฮู้เห็นแน่เนี่ย
อยู่ในห้องไอ้
สีน้ำตาลค่ะ
เอ้า
บักบอย
อีกแล้วเหรอ
ได้เป็นอีก
บอ
โอ้โห
สีส้มกับสีแดงอยู่น้ำกัน
บ่ฮู้อ่ะเฮาย่างเข้ามาห้องอันนี้
สีส้มสีแดงสีขาวยืนยันตัวได้
เฮาสิย่างมารูดบัตรว่ะแล้วมา
กูอยู่
กดอันนี้พอดี
กูกำลังย่างเข้ามาห้องกลาง
หัวหน้าบ๊ายบาย
แต่ว่า
เติมน้ำมัน
ตายคนแรกครับ เราเข้าใจความรู้สึกเพื่อนแต้มนะ
ที่ตอนมัน
ว่าบอกโอ้พี่พอนี่ล่ะ
อ้าวชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบอยบอยว่ามาปากไก่ไหมเนี่ยจ้าไม่ว่าปากไก่ไหมเนี่ย
ฮะฮะฮะ
หัวหน้ามันคล้ายๆเด็กร้านเกมเลยเด้หัวหน้าที่หัวหน้าบอกที่ว่า
เอออยู่นั่นแหละ เอาตั้งใจไว้เป็นแบบนั้นล่ะ อมไม่เบอร์อมไม่อมไม่
มาหากูก่อน
เฮ้ยมิน
อะไรนะครับไม่ได้ยินเลยครับ
มินที่ขาเขาอยู่บ่
บ่ขาบ่ขาบ่ขา
อย่าเรียนน้ำบนกูที่ละเพื่อน อย่าได้เลย
มันเป็นเคสไวไฟอ่ะเขาทำให้เป็นอ่ะ
มึงแขนยังกู
ไวไฟอันไหนวะ
มึงแขนยัง
เดี๋ยวมึงบ่มีมูห้องตรงนี้แล้วเขาทำ
กูอะอย่าเรียนน้ำบนกู
ด้านนี้
กูย่าน
ที่น้ำตาลปิ้น
What อีหยังคือยืนอยู่ซื่อวะ
มึงมาทำช่วย
กูย่านมึงขานั่นน่ะ
ไม่เป็นเหมือนกันต้องถามหัวหน้า
ไปเบิ่งกูสิสแกน
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
เอามามา
หัวหน้าหัวหน้าเคสไวไฟ
กูไปอาบน้ำกูมีก็น่า
ห้องไหนเพื่อนอยู่ห้องไหน
แบบมิกเอาพี่อยู่
หนีว่าตอนวัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเอา
นี้อะไรนะ
เอา
กูใส่หมดแล้ว
มึง
หน้าตาเป็นไงวะ
กูเด้งแล้วมึงโอ้ยกูไม่เล่นแล้วนะ กูเก่งหลายกูกับสูงไม่กูบัน
เออ
ริวเมย์แสดงว่าริวเป็นเพื่อน
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
กูบอกว่าอย่ายางน้ำกลนกู กูบอกว่าอย่ายางน้ำกลนกูกูพยายามรักษาชีวิตมึงเนี่ยนี่
ไอ้มึงเห็นเควสอ่ะเหลืออันเดียวอ่ะ
กูรู้แล้ว
บ่ฮู้อะเฮ็ดแล้วเหรอวะ
มินรูทมินรูท
ใช่เขาหลุดเขาหลุด
หัวหน้าเห็นเขา
ไอเป็น
บอยบอยมึงไปดูตรงไวไฟ
เฮ้ยไผเป็นวะ เออไผเป็นวะ
บอยกับหลิว
กูบอกแล้ว
กูบอกว่า
บอกแล้วริวเป็น
มึงหัว
บอกแล้วว่าริวเป็นบอกแล้วว่าริวเป็นคนเรา
อ๋ออะไรวะอะไรวะ